ครับก็กรณีเพลิงไหม้นะครับ ในส่วนของเขตพื้นที่ตำบลหงหิน แล้วก็ตำบลอ่างทองนะครับ ตอนนี้ก็มีรถน้ำของ อ่างทองเชียงบาน แล้วก็เทศบาลตำบลหงหินกำลังระดมนะครับฉีดน้ำดับเพลิงบริเวณดังกล่าวอยู่ซึ่งนะครับ บริเวณนี้มีบ้านเรือนประชาชนนะครับ อยู่ติดกับบ้านเรือนประชาชน ซึ่งเพลิงไหม้เป็นวงกว้างมากเลยนะฮะ ในส่วนของพื้นที่ดังกล่าวนะครับเป็นเส้นทางปางมดแดงนะครับตำบลหงหิน ซึ่งในส่วนของต้นเพลิงนี้คาดว่านะครับ คาดคะเนว่าเท่านั้นนะครับ ว่าจะเป็นในส่วนของอาการเผาขยะบริเวณนี้และทำให้เกิดลุกลามเป็นวงกว้างนะครับ ผมซึ่ง มีขยะทิ้งอยู่ตรงนี้เป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับ น่าจะเป็นจุด ต้นเพลิงนะครับ คาดว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ในส่วนของบ่อขยะตรงนี้เป็นเป็นจุดที่ทิ้งขยะตรงนี้นะครับ ในตอนนี้นะครับ การจราจรในส่วนของ เขตรอยต่อถนนเส้นหลักนะครับ เราก็ยังไม่ให้รถสัญจรไปมาซึ่งนะครับทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับ แทบจะเป็นศูนย์ แล้วก็ในส่วนของ เส้นทางนะครับ รถดับเพลิงได้ปิดกั้นเส้นทางไว้อยู่ครับผม ในส่วนของรถน้ำที่ระดมฉีดน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้ใช้เวลา ไปแล้วประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมประมาณสี่สิบนาทีแล้วเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ พยายาม ควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามนะครับ พื้นที่เป็นวงกว้างแล้วก็ไม่ให้ลุกลามไปยัง พืชไร่การเกษตรของชาวบ้าน แล้วก็ในส่วนของบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ติดกับนะครับ ในส่วนของที่กำลังจะลุกลามไปถึงนะครับเทศบาลอ่างทองนะครับ แล้วก็ในส่วนของรถเทศบาลหงหินนะครับ แล้วก็ใกล้เคียงนะครับ เชียงบานนะครับ ได้ดำเนินการถ่ายน้ำอยู่นะครับ เพื่อที่จะดับเพลิงในบริเวณดังกล่าวเป็นวงกว้างนะครับผม